เล็บสีม่วง ระวังตรงข้ามเลียนแบบ เรียนไปเถอะ อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีจริงๆวันนี้มีข่าวดีเยอะมาก วันนี้เลื่อนฟีดเลื่อน TikTok เลื่อนอะไรข่าวดีเยอะมาก รู้สึกว่าฟ้ามีตาเยอะมากวันนี้ รู้สึกว่าฟ้าเบิกเนตรรู้สึกว่าองค์ปู่ท่านเบิกเนตร วันนี้เลื่อนไปไหนมาไหนแบบรู้สึกหายใจอิ่มมาก เพราะว่าฟ้าเบิกเนตรสวรรค์เบิกทาง เลื่อนไปหาเนมาซาโดยระเบียบแบบสิบหรอ มันมีอันนี้บ่ อันนั้นปากห้างห่าง พิการหาย ซื้อไม้ซา อัปเดตการน้องยูริ เป็นหนักน้องเบนบอกแต่ไม่รู้น้องเบนบอกแล้วคุณหาหรือเปล่าไม่รู้ ต้องมาต้องถามกับแม่น้อง แต่ว่าน้องยูริเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม ท้องเสีย มีไข้ ยูริเป็นหนักอาการน่าเป็นห่วง อะไรแม่เอาดูเร็วๆไหนดูเขาดูไหนใกล้ๆ
แม่เขาส่งมาให้ดู เขาจะส่งของขวัญมาให้บอสพรุ่งนี้ น้องนอนท้องเสียรุนแรง
หรออันนี้น้องอันนี้น้องยูหรอ
หมอแจ้ง น้องยู
โรงพยาบาลไหนเนี่ย
ลงกงอะไร
ธนบุรี
ธนบุรีร้อยเอ็ด
ก็บอกให้ไปหาหลายวันแล้ว
เขาว่ามันเป็นผลเอฟเฟกต์จากการที่เป็นโควิดแล้วน้องก็แบบทำให้น้องท้องเสียรุนแรง
ลำไส้ อั่น ติดเชื้อ
หรอ อันนี้น้อง อันนี้ยูรินอนโรงพยาบาลตอนนี้ น้องเป็นเยอะอยู่แต่ว่าก็น่าจะไม่เป็นไรวันอายุน้อยอยู่ก็เดี๋ยวก็หายเนาะแข็งแรงอยู่
ก็ดีขึ้นจักหน่อยอยู่
หมอ
ดีขึ้นอยู่เนาะ
คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อ
ดีขึ้นนิดนึง
น้องเป็นโคโร อืม เดี๋ยวก็หายบักลาเอ้ยฝากหายด้วยลูกเอ้ย กีฬาสีกับว่าได้ไป ยังก่อนมันเกิดกับว่าได้มา เพลงมันมาลองเพลงกับบอในปีนี้ก็ได้ เล็บคือเลือดแท้ มื่อนี้เลื่อนไปใส่กับโอ้ยเห็นตาข่าว ข่าวทหาร ข่าวดี มื่อนี้ทหารเขามีข่าวดีประเทศชาติให้รับข่าวดีกันและดีใจ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าสถานการณ์มันดีขึ้นก็ไม่อยากไม่อยากเกิดความรุนแรงไม่อยากให้บ้านเขาเกิดประทงประทานกันเห็นแล้วมันดีใจ เห็นแล้วมันเฮ้อณนุ่นณนุ่นมาชาชาเน่บอกเช่นเขาโรงพยาบาลสิมามาบูบอกเช่นกระไดแต่มันอาจจะเศร้าล่ะ ชาเน่นู้นอาจจะมามาไม่ใช่มาสิมามาเพราะเขาตัดชุดแล้ว อันเอนุชาเด้าฟ้าปิ้น ร้องเพลงอะไรนะ เป็นดังดังเพลงอะไรใช่ไหม นั่นนั่นดังเพลงอย่างคุณลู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 คอนลอนคอนลอนคอนลอนแคนแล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 นจังสี่มันต้องถอดอ่า
เดินทาง
เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทน อ๋อในเอื้อยซื้อบัตรเนี่ยเอื้อยครับซื้อบัตรให้น้องแน่เอื้อยบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงมืออื่นนี่เด้อหมอกรวินมาบอมาเบนบอกให้น้ำอ่านแชทบอสหน่อย เพิ่มรูปให้หน่อยนะใครมาไม่มานะ
น้ำพี่บริบอกน้ำ
เอาเพื่ออีปอกมันบายบาย มันเบิกเงินซื้อไอ้โทรศัพท์ไม่อยู่นี่
มันก็สิได้เบิ่ง
เพิ่มหมอกรวินคลินิกด้วยจ้า
ผมคือบอกน้ำมันได้อยู่อีบอก
มันก็ลงมันอยู่ดีอย่าบอกซื้อแอป มันเทมาเร็ว เทมาอีกแล้วไหลลื่น ไม่ทำผมสีม่วงเลยน้องเอาบัญชี ยังเหรอ
ประตูค่ะ
ผักกระตูเหรอ อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ อารมณ์สุขเพราะเธออยู่กับฉัน พี่ดิวไฟไหม้บ้านจะได้มาไหมโอ้ยข้าวปลอม เจ้าเด็กบาเล่าถึงยึดทรัพย์ยึดหยัง
จิ้มลิงเลย
อย่าเบาอันนี้ก็ว่าได้จิ้มก็ว่าได้ล้อลิงก็ว่าได้
บ่ได้แล้วบอก
ว่าได้ ล้อลิงสลีงองวนมันอยู่ในระบบของเขา ของเขาไม่อยากเขามีแต่กลุ่มใจอย่างเดียว อย่างนี้ อย่างนี้มาเลยไปกันเลยจ้าไปกันเลยกดเลย ทำไมทาเล็บอ๋อพอดีอยากทานะจ้า พรุ่งนี้ฉันจะทาเล็บลายนี่พรุ่งนี้ใครจะร่วมแสดงความยินดีกับวันเกิดบ๊อบบิ๊กให้ใส่เสื้อสีม่วงแล้วโพสลงเฟซจะได้คลิปเรียวอ้าบะเฮบะฮาบะเฮบะเฮแบบแล้วอ่ะ จะได้ มีคลิปลง เป็นไวรัล ในตอตอ โครงหน้านี้ปังๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเจอจมูกที่กรุงโซลเดือนหน้าก็จะเลิศแล้วพี่น้อง จมูกกรุงโซลรอติดตามเด้อ ดิวเอ็นซีไปแล้ว จมูกกรุงโซลส่งโอป้าสรังเฮโย เป็นตัวเองดีที่สุด
พี่เล็กมองแล้วนะคะ
อะไร
พอพูดถึงกรุงโซลพี่เล็กมองแล้ว
จะไปโซซาน่าขอสปอนเซอร์หน่อยนี่มีตัวมีตัวของบีไหมนี่ <laughs> อ้า อาซ่า เศร้าจังโดยเขาทิ้งมาสัน รักตัวเองดีกว่ารักตัวเองดีรักคนอื่นนะจ๊ะ
อันนี้เพจค่ายโพได้นะ
อย่าพูด
อ๋อบ้านฟาร์มค่ายโพได้
ไม่พูดสิไม่ให้ไม่คิงพูดเลย ไปเร็วๆมันจะลืมมันจะเดือกสี่สี่ทุ่มแล้วไม่คิงพูดเลย
ว่า
นั่นแหละ
โพสต์นะครับ
เศร้าแน่
บอก
กระเทยเถ่าอหย่างมาหลอกล่วงสมองกินสมอง
ไหน ไหน
ไม่อะไร
โอ้ย
แม่โพสอันนี้ค่ะ
โอเคมาส่งมาเลยแม่
เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
ไหนดูสิ
ไม่มีแผนผัง
โพสต์
อ๋ออ้ย่ามา
งานพรุ่งนี
มันเป็นอะไรหรอคะ
อย่ามาพวกเธอน่ะแต่ละคนน่ะ
ไวเนาะ
เขาจะมาจริงเหรอแม่คนนี้
ใช่แล้วค่ะ
จริงเหรอ
มาทำไมอย่ามา
จริงเปล่า ไหนขอแอป
แป๊บ
อย่ามาพวกเธอน่ะ
แม่คิงอยู่ไหนแม่คิง
โอ้ยแม่จริงรู้โลกรู้แหละ
จริงเหรอแม่
เอาจริงแม่จริงรู้โลกรู้
โอ้ยแล้ว จริงๆมันคนละแบบกัน
นี่คือเขามาอยู่นี่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
จะได้ว่องไวใช่ไหม
แต่นี่ส่งถึงแล้วใช่ไหม
ส่งแล้วสั่งแล้วค่ะบอกเลยว่าพรุ่งนี้เอาเลย ของแบรนด์โซกับสิริพรอันนี้บอกพี่เล็กหรือยัง
บอกแล้ว
โอเค
ยิ่งดูยิ่งเหมือนสาวสอง คือบ่ไต่
เล็กตอนนี้คนรู้จักพี่เล็กทั้งประเทศแล้วค่ะ
เจ้าคือบ่เจ้าคือบ่ไหลตุย
โอ้เสื้อผ้าเลยเออ
คือบ่ไหลตุยไปเลยเดือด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 
จะไปหาได้ไง
สร้างเฮาหลาย อิจฉาเฮาหลาย
เป็นตัวเองชิวๆเป็นสไตล์เรา
กูตะบกกอกอยู่
เอาแค่มีม่วงนิดหน่อย
อ๋อไม่นิดหรอก
พรุ่งนี้ใครจะร่วมแสดงความยินดีวันเกิดบาร์บี้ให้ทานเล็บสีม่วงแล้วทำผมสีม่วงหรือแต่งกายสีม่วงแล้วโพสต์ลงโซเชียลช่องตัวเอง Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จบจะได้เหรียญเยอะๆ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 จะได้เงินเดือนเยอะๆไปโพสต์เลย
เราอะไรอยู่ข้างหลังพอดีพอดี
อุ่นเลือนอุ่นมันคืออะไรไปรวดอีรัวซูอะไรอยู่เอ้ย ต่อต่อไม่ไม่สามารถจับได้แล้วนะ ต่อต่อจับเราไม่ได้นะ มันคืออะไรตุยรวดมาล่อมคุ้มเดือนหมุนลาดูร้อนคุ้นลืนอุ่น
อยากขาย
มาลาหูเรื่องสูงผู้ลืนอุ่นหลีกปุกลาบูลีผูลาบูหัวอีไม่คุยเลยเอ้ย
อีแอลมันคือ ไม่ใช่คือเพื่อนพี่สาว
มาหลวงถุง รูผู้ลืนอุ่นลาบูอันเรียนปูลากูเลยทุยแล้วบึงมึงแห่ง
ภาษาดูแต่ว่า
ความพยายาม
ลาโนเราทุย อีลากูลีทูเอ้ย เราวุยบลูซูเรื่องสูงเอียง
ตาปั๊มอะจะให้เขาปั๊มนะสัญญาเธออยู่ไหนกัน
ลิดอูดลาชูเราคุยหลายตุยแล้วมึงคือหลายตุยลงทุ่ง ลงทุ่งไหลปุยรัดบุตรไหลหุยลาปูเราพุยเราทุบเรื่องมุ่งผล
ชอบอีโอว่ะ
ขอขอเอาสัญญา
แล้วซุยเรื่องเบื้องเรื่องสูงอะไร
สัญญาพี่เล็กจะปั๊มประทับตาจ้า
ตรงนี้เลยไหม
ได้จ้า
เออแล้วซุยเรื่องบุ้งงันเราช่วยร้องคุ้ง เราทุยลิซูไลตุย โอ้ยอีเลยคุยเอ้ย
เขาก็ยอม
น่าจะอยู่บ้านหลังนึงเนี่ย น่าจะอยู่ในไอ้กล่องใน
เอาแบตแล้วได้ออกได้ยัง
ออกแล้วในกล้องไอ้ในกล้องซุ้ง
เอาเปิดไปเบนไม่ไปโฆษณาเขาเลย
ในกระเป๋ากล้องซุ้งอ่ะ
โฆษณาเขาเลย
คิดว่า เดี๋ยวจะสิเขาไปเบิ่ง
โฆษณาอย่างนี้
รถเสียงออกมาเลยเดี๋ยวนี้ ตึบตึบ
อย่า เป็นมึงไปเห็นงานซุ่มเครื่องเสียงเป็นคอนวอยมาเครื่องเสียงหลายนั่นน่ะ เปิดหมอลำชูมือ ว่าเบื่อติหมอลำนั่นน่ะกูคือเบื่อแท้
อยู่ไหนหนุ่ย
อยู่ไรหนุ่ยหยัง เจ้าครับ ถามดิ
โอเค ไปค่ะ
บเลิงบุงเราจุยร้องคุย โอ้ยอีหลอบปูเฮ้ย
ภาษาลูกไง
ในตัวในในนั้นในนั้นมีคนรู้แล้ว
ตรงนี้หรือว่า
ในจอตอมีคนรู้แล้ว
ตรงนี้
งานชุม
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ให้กับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ตลอดห้าปีล่วงหน้า
ป๊อกกี้อันแคป
เห็นอยู่เห็นแล้ว
ป๊อกกี้ไปทำอะไรมานี่
สุดมันเลือดเด้อท่านกระแสเด้
ไปเอาชุดมาชุดแพงมาก
ชุดทหารนะบอชุดทหารนะบอสีม่วงนะบอ